วันนี้เรามาเล่นแมปรถเร็วนะครับ ทุกคนเรามาเล่นแมปรถเร็ว นี่ แมปรถโคตรเร็วเลย เหินดีกว่าเหินดีกว่าทุกคน เย้ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยทุกคน ไม่ชอบต้นไม้เลย บังอ่ะมันเหินไม่ได้ไงทุกคน จะเหินไปมันก็เหินไม่ได้ไง ชอบนะ ผมชอบ โอ้ คน รถผม มันเป็นบ้า แล้วนึงนะทุกคน รถผมเป็นอะไรวะ ไปได้แล้วนะทุกคน จะเหินไปทางนู้น โอ้โหทุกคน ตกลงมา
ไปตรงนั้น
ผมไปไม่ได้เนี่ย ดูรถสิมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันหมุนไปหมุนมา เนี่ยเกม Free Fire มันชอบมีก้อนหินพวกนี้เต็มไปหมดเลยทุกคน ผมไม่ชอบเนี่ย เหินข้ามบ้านแม่งเลย วิ โอ้ยกำลังมันเลยทุกคน ไม่ชนต้นไม้อ่ะ นี่เร่ง speed จะแล้วตอนนี้ โอ้ เร่ง speed จะแล้วโอ้ เดี๋ยวผมปิดลำโพงก่อน โอ้ รถเนี้ยมันไม่ใช่รถสปอร์ตไงทุกคนมันเลยไม่เร็ว รถเนี้ยมันไม่ใช่รถสปอร์ตไงทุกคนเนี่ยมันเลยไม่เร็วมากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเลยไม่เร็วมากเนี่ย มันไม่เร็วมากผมอยากให้เร็วประมาณ 200-300 กิโล โอ้ย <laughs> มันไหลลงเขาเองทุกคน
ไปตรงนั้น
ผมจะ ให้มันไหลลงผมจะให้มันลงภูเขานะครับ
ไปตรงนั้น
เกลียดแม่งเลย ขอนั่งด้วย ดูรถยกล้อครับ ยกล้อ เนี่ยทุกคนรถมันเป็นบ้ามันชอบเอียงแบบนี้ เอียงไปเอียงมาอยู่ได้นะครับ ชนไม่ รถเป็นบ้าอะไรไม่รู้ โอ้โน โอ้ วู้ เหินมาทางนี้ รถไฟฟ้ามา เดี๋ยวผมไปเล่นอีกแมปหนึ่งดีกว่า ทุกคนมาเล่นอีกแมปหนึ่งแล้ว เฮ้ยเอารถสปอร์ตไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรถที่มันเบาๆหน่อยนะครับ มันจะเป็นรถ ลองรถนี้สิ ว่ารถนี้โคตรจะเบานะ แค่100 กว่ากิโลมันเบามาก รถมันรถ เฮ้ย มันปล่อยทุกคน อุ้ย ต่อยมันเลยเพื่อน กูตาย โอ้อะไรวะ เออผมเกิดใหม่แล้วทุกคน ไม่ตายทุกคน อีกล้าม โต เริ่มต่อสู้กันแล้วตอนนี้ ทุกคนมีรถมอเตอร์ไซค์ จะขับรถไปอ่ะ ทุกคน นี่โคตรเร็ว เอาเร็วเอาเรื่องสิ อุ้ย เจอรถสปอร์ตทุกคน เจอรถเนี่ย รถนี้เร็วมาก เร็วมากทุกคน เร็วมากๆถ้าไม่ชนอะไรเลยอะ โอ้ยนั่นเป็นบ้าวะนะทุกคน เป็นบ้า ไปดาวตรงนู้นอีกแล้ว ไปดาวตรงนู้นอีกแล้วมันอะ โอ้ยโถ่เอ้ย ผมจะเหินข้ามโรงงานดีกว่า โรงงานสูงดีนะครับ ต้องเตรียมตัวไว้ เฮ้ยทุกคน โอ้โหมันชนตรงนี้เลยครับ โอ้ย นี่มันจะมาชนอะไรนักหนาวะ เหินลงไปสิ ทุกคน โอ้ รถผม จะรอมาตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยมันคืออะไรมันเนี่ย โอ้ เมื่อกี้เหินข้ามโรงงานเลยครับ ผมไม่อยากให้มันชนต้นไม้หรอก ต้นไม้ตอนที่อยู่ใกล้ๆอะ ดูโอ้โนโน อ้าว ผมเหมือนตกโลกตายนะ